ต่างชาติพม่า
อ๋อ นั่งนิ่งๆ ลูก ให้พี่มาร์กก่อน นิดเดียว เก่งจังเลยค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วข้างนึงอ่ะ
อย่าเกานะลูก อย่าเกา
อย่าเพิ่งจับนะคะ อย่าเพิ่งจับ เดี๋ยวไปส่องกระจกกัน อะไรนะลูก
เจ็บ
ไม่เจ็บหรอกลูก ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ อีกข้างนึง ไหนไหนแม่ดูสิ
เจ็บ
โอ้
เจ็บอะ
ไม่เจ็บหรอกลูก ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ สวย สวย สวย
เสียงมันดังเฉยๆ
เสียงมันดัง อ่ะ ถือไว้ ถือกระเป๋าไว้
เจ็บ
จับไว้ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง แป๊บนึงลูก อีกข้างหนึ่ง ไม่เจ็บ
เจ็บ
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งเองลูก
ข้างเดียวไม่สวยนะคะ
ข้างเดียวเดี๋ยวไม่สวยลูก เดี๋ยวไม่สวย
อีกข้างหนึ่งเนาะ
อีกข้างหนึ่ง อึดใจเดียว ปึ้งเดียว
เจ็บอะ
แป๊งเดียวลูก แป๊งเดียวลูก ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
เจ็บอะ
เสร็จแล้ว